สวัสดีครับ พบกับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนกิจกรรมกลางแจ้ง วันนี้นะครับเราจะมาทบทวนการเรียนของเราในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทบทวนการเรียนของเรานะครับมาสเตอร์โด่งมีเพลงให้เด็กๆ ไปร้องเล่นเต้นประกอบกัน เพลงนี้มีชื่อว่า If you have you know you clap your hand ถ้าพร้อมแล้ว ไปร้องเล่นเต้นกันเลยนะครับ ไปกันเลย
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet, stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're scared, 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 say oh no, say oh no. If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
เป็นไงบ้างครับนักเรียน เราไปร้องเล่นเต้นประกอบเพลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สนุกไหมครับ ต่อไปมาสเตอร์โด่งจะพาเด็กๆทำท่ากายบริหารด้วยกันนะครับ วันนี้ท่ากายบริหารของเรามีทั้งหมด 2 ท่านะครับ ง่ายๆ ท่าแรกให้เด็กๆนะครับ เอามือจับที่เอวของเรานะครับ แล้วก็แยกเท้าออก ย่อ แบะขาออกนะครับ แล้วขึ้นมาตรงนะครับ ย่อและแบะขาออกแล้วขึ้นมาตรง ทำทั้งหมด 10 time ถ้าพร้อมแล้วช่วยกันนับด้วยนะครับ one two three four five six seven 8 9 10 ต่อไปท่าที่2ของเรานะครับวันนี้ง่ายมากๆเลยท่าที่2ของเราให้เด็กๆนะครับเอามือนะครับ วาดขึ้นไปข้างบนและก็กลับลงมานะครับวาดขึ้นไปข้างบนนะครับ ประสานมือกันไว้ก็ได้นะครับแล้วแต่เด็กๆนะครับแล้วก็เอาลงให้มีเสียงด้วยก็ได้นะครับ one two three four five six seven eight nine 10 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับมาสเตอร์โด่งนะครับขออนุญาตรบกวนท่านผู้ปกครองและฝากท่านผู้ปกครองนะครับเวลาเด็กๆน้องๆทำกิจกรรมอยู่นะครับผู้ปกครองถ่ายรูปและส่งมาทาง teacher ให้ นะครับถ่ายรูปอย่างเดียวก็พอไม่ต้องถ่ายคลิปวิดีโอนะครับจะได้เป็นผลงานกับน้องๆเองด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่การเรียนการสอนของเรานะครับวันนี้นะครับมาสเตอร์โด่งจะพาเด็กๆจ็อกกิ้งอยู่กับที่นะครับการจ็อกกิ้งให้เด็กๆนะครับขั้นแรกให้เด็กๆใช้มือนะครับกำหมัดให้แน่นๆนะครับไม่ต้องแน่นมากหรือหลวมๆก็ได้นะครับให้อยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วยกเท้าสลับกัน นะครับสลับกัน ดูข้างๆนะครับเด็กๆมือให้อยู่ระดับ ป้ายชื่อของเราก็ได้นะครับ แล้วเรายก ช้าๆนะครับช้าๆยกขาสูงๆขึ้นนิดนึงให้อยู่กับที่นะครับเด็กๆไม่ต้องเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะทำพร้อมๆกันเลยนะครับ เราจะทำทั้งหมด3เซต นะครับเซตละ10วินาที นะครับถ้าพร้อมแล้วเราจะมาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ one two three let's go one two three four five six seven eight nine 10 เสร็จแล้วเมื่อครบ10แล้วให้เด็กๆยกมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออกนะครับช้าๆหายใจเข้า หายใจออกจะได้ถือว่าเป็นการพักไปในตัวนะครับ สัก5ครั้งนะครับ3แล้วนะครับ4 เมื่อเราทำเสร็จแล้วต่อไปรอบที่2ของเราเซตที่2ของเรานะครับจ็อกกิ้งอยู่ที่ครับ one two three four five six seven 8 9 10 เสร็จแล้ว ยกมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออกโดยใช้จมูกอย่างเดียวนะครับ หายใจเข้า หายใจออก two หายใจเข้า หายใจออก three หายใจเข้า four five เซตสุดท้ายของเรานะครับไป one two three four five six seven eight nine 10 หายใจเข้านะครับ หายใจออก one หายใจเข้า two three four five ต่อไปนะครับ เราจะเข้าสู่ท่าสุดท้ายของเรานะครับ เป็นท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อ หรือว่า stretching นั่นเองนะครับ ให้เด็กๆแยกเท้าออกนะครับ มือประสานกันนะครับ หันไปข้างซ้ายก่อนก็ได้ แล้วค้างไว้นะครับ one two three four five six seven eight nine 10 คราวนี้ไปด้านขวาบ้างนะครับ เราค้างไว้นับ 1 ถึง 10 เหมือนกันนะครับ one two three four five six seven eight nine 10 ต่อไปเมื่อกี้เรานะครับจ็อกกิ้งโดยใช้ขาเยอะใช่ไหมครับ ให้เด็กๆก้มลงไปนะครับกอดที่เข่าของเรานะครับแค่นี้กอดไว้แน่นๆเลยนะครับ นับ 1 ถึง 10 one two three four five six seven eight nine 10 โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาสเตอร์โด่งจะขออนุญาตสรุปกิจกรรมที่เราได้ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์โด่งพาจ็อกกิ้งนะครับ การจ็อกกิ้งนะครับช่วยได้หลาย ๆ อย่างเลย อย่างที่สำคัญที่สุดอย่างแรกของเราคือทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับ ไม่พออย่างที่2นะครับทำให้ระบบหายใจของเราดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับมาสเตอร์โด่งต้องขอขอบคุณทั้งผู้ปกครองนะครับ ทุกท่านนะครับที่ช่วยนะครับ นักเรียนในการดูคลิปวิดีโอนะครับ และก็สามารถสอนเด็กๆได้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ และมาสเตอร์โด่งนะครับ ขอลาไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย